TawanReview สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูวิธีฝึกบินจบด้วยการจับท้องกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูภาพกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นการ speed ปกติ ในรอบแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะหมุนเช็คก่อนนะครับ หันท้องมารอบหนึ่งหันกลับไป แล้วเราก็รอบที่2เนี่ย เราจะหมุนกลับมาแล้วก็รับ อันนี้จบท่านะครับ ทีนี้มาดูอีกคลิปหนึ่ง หมุนแล้วรับเลย มาดูวิธีการกันนะครับ ว่าลด speed ลงนะครับ รอบแรกเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการ hop ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะบิดท้องเข้าหาตัวเรานะครับ ซึ่งการบิดท้องเข้าหาตัวเนี่ยทำได้2แบบ แบบที่1คือปล่อยให้แรง torque มันหมุนมาเองนะครับ ในรอบแรกเนี่ยจะเป็นการปล่อยให้แรง torque หมุนนะครับ วิธีที่2ก็คือเราใช้มือเนี่ยแตะ aileron เบาๆไปทางซ้ายนะครับ เพื่อให้เร่งรอบแล้วก็หมุน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็บินกลับมาหาตัวเรา แล้ววิธีรับเนี่ยเราก็ดึง elevator เชิดทีหนึ่ง มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นการหมุนด้วย torque นะครับ เนี่ยปล่อยให้เครื่องบินค่อยๆหมุนมา หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยเครื่องบินร่อนไปข้างหน้าเหมือนปกตินะครับ พอใกล้ๆถึงตัวเนี่ยเราดึง elevator เพื่อให้มันเชิดหน้าขึ้นนะครับ การรับท่านี้เน้นว่าให้บินสูงกว่าหัวนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาดโดนไอ้ตัวใบพัดได้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นการแตะ aileron เบาๆช่วยให้มันหมุนนะครับไวขึ้น ต้องค่อยๆแตะนะครับ เราไม่เอาหมุนเร็วมาก เนี่ยพอ hop ได้ปุ๊บเราก็แตะเสร็จเรียบร้อยเครื่องบินจะมาหาตัวเรานะครับ เราก็เร่งคันเร่งมาปกติ หลังจากนั้นเนี่ยดึง elevator เพื่อให้มันเชิดหน้าขึ้นแล้วก็รับเสร็จแล้วค่อยลดคันเร่งลง มาดูเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็ปล่อยไป อันนี้ก็เป็นการ hop นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปล่อยให้ torque พาเครื่องบินหมุนไปเอง เราก็แค่ประคองไม่ให้มันร่วงนะครับ พอหมุนกลับมาปั๊บ เอาละ รอบนี้จะรับละ พอตั้งหลักได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะครับท่านี้เอาตั้งหลักได้แล้วค่อยทำ เครื่องบินก็จะเป็นบินเหินมา ดึง elevator แล้วก็รับได้เลย มาดูรอบนี้ รอบนี้จะใช้วิธีแตะ aileron ช่วยหมุนนะครับ ขึ้นไปพอได้หลักปุ๊บ แล้วก็แตะ aileron ไปทางซ้าย หลังจากนั้นก็ปล่อยเครื่องบินบินมาตามปกตินะครับ รักษาความสูงไว้แล้วก็ดึง elevator รับแล้วก็ปล่อยมือลง เอาละครับ มาดู speed ปกติกัน ค่อยๆฝึกนะครับ ท่านี้ไม่ยากเกินไปนะครับ เล่นได้ หมุนมาปั๊บ แล้วก็รับนะครับ อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ บินให้สนุกนะครับ TawanReview สวัสดีครับ